สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงาน ช่วงนี้งานถือว่าค่อนข้างราบรื่น ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานของตนเอง ซึ่งคุณก็สามารถทำมันได้ดี มีคนคอยช่วยเหลือคอย support ส่วนคนที่ทำธุรกิจหรือร่วมหุ้นทำงานกับคนอื่น คุณก็จะมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์ ตามที่ตัวคุณเองได้ลงทุนลงแรงไว้ การเงินให้ระมัดระวังเพราะอาจจะมีเหตุ มีเรื่องของความผิดพลาด ลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้กำไรตามที่คาดคิดไว้ ระวังเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยง ใช้เงินแบบผิดที่ผิดทาง หรืออาจจะเจอปัญหาเรื่องเงินเพราะความประมาทของเราเองได้นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักในภาพรวมก็ยังถือว่าโอเคนะคะ แต่อาจจะมีการง้อง้องอนงอนกันบ้าง มีความขัดใจไม่ถูกใจกันบ้าง แต่มันก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะในเรื่องของลิ้นกับฟัน ตามประสาคู่รัก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาคุย เข้ามาจีบ แต่ก็ยังไม่ถูกสเปคนะคะ หรือยังไม่ชอบไม่พอใจเท่าไหร่นัก ก็ให้ลองพิจารณาดูค่ะ อาจจะลองให้โอกาสเขา ลองเปิดใจพูดคุยกัน หรือในอีกกรณีหนึ่ง เราอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหา พยายามตื้อเขาจีบเขา แต่เขาอาจจะไม่ชอบเรา ซึ่งคุณก็ต้องใช้ความพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ให้ระวังในเรื่องของสายตา การล้าของสายตา หรืออาจจะเป็นต้อได้นะคะ ส่วนในเรื่องของผู้หญิง ให้ระวังในเรื่องของการปวดท้อง อาจจะปวดท้องรอบเดือน หรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนกรณีที่เป็นเด็กนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการหกล้มค่ะ แล้วก็ระวังในเรื่องของขาเข่านะคะ โชคลาภมีนะคะ เพราะว่ามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือได้โชคจากคนอื่นหยิบยื่นให้ก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสาม หรือเป็นเลขเบิ้ลก็ได้นะคะ